สวัสดีค่ะว452 ถูกยกเลิกโดยว232 แล้วนะคะ เนื่องจากพบปัญหาว่าผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ที่ได้รับการคัดเลือก ไม่สามารถเจรจาปรับลดราคากับหน่วยงานของรัฐได้ ส่งผลให้ผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ที่ได้รับการคัดเลือก ไม่ประสงค์จะทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐ อันเป็นเหตุให้การจัดซื้อจัดจ้างเกิดความล่าช้า และส่งผลกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ จึงมีหนังสือด่วนที่สุดที่กค กวจ 0405.3/ว 232 ลงวันที่ 8 เมษายน 2568 เพื่อยกเลิกหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ด่วนที่สุด ที่กค กวจ 0405.2/ว 452 ลงวันที่ 17 กันยายน 2562 และกำหนดแนวทางการปฏิบัติดังนี้ ข้อ 1 แนวทางการปฏิบัติในการปรับลดราคาในแบบแสดงรายการปริมาณงานและราคา โดยข้อ 1.1 กำหนดให้ใช้กับการดำเนินการจัดจ้างก่อสร้าง 1.2 การยื่นข้อเสนอและการลงนามในสัญญามีดังนี้ค่ะ 1. การยื่นข้อเสนอ ผู้ยื่นข้อเสนอจะต้องกรอกรายละเอียดการเสนอราคา ในใบเสนอราคาให้ครบถ้วน โดยไม่ต้องยื่นแบบแสดงรายการปริมาณงานและราคาในรูปแบบ PDF ไฟล์ 2. การปรับลดราคาให้หน่วยงานของรัฐมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ปรับราคาทุกรายการตามอัตราร้อยละ ที่ผู้ยื่นข้อเสนอ ได้เสนอราคาโดยเทียบกับราคากลางในการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนั้น และให้นำรายละเอียดในการปรับลดราคาในแบบแสดงรายการปริมาณงาน และราคาไปเป็นเอกสารแนบท้ายของสัญญาด้วย 3. การลงนามในสัญญาให้หน่วยงานของรัฐ แจ้งให้ผู้ยื่นข้อเสนอ รายที่เป็นผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้าง หรือผู้ที่ได้รับการคัดเลือกมาลงนามในสัญญาภายในระยะเวลาการยื่นราคา 4. กรณีที่หน่วยงานของรัฐจัดทำแบบแสดงรายการปริมาณงาน และราคาคลาดเคลื่อนไปจากแบบรูปรายการงานก่อสร้าง เป็นเหตุให้ราคากลางที่หน่วยงานของรัฐกำหนดนั้น ต่ำเกินไปหรือสูงเกินความเป็นจริง ให้หน่วยงานของรัฐคำนวณราคากลางใหม่ให้ถูกต้อง เพื่อใช้เป็นราคาเปรียบเทียบให้ดำเนินการดังนี้นะคะ 4.1 กรณีราคาของผู้ยื่นข้อเสนอรายที่เป็นผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้าง หรือผู้ที่ได้รับการคัดเลือกได้เสนอราคาตามแบบรูปรายการงานก่อสร้าง ซึ่งเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางที่จัดทำใหม่ โดยถูกต้องและต่ำกว่าวงเงินที่จะจ้าง ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการปรับลดราคา และแจ้งให้ผู้ยื่นข้อเสนอมาลงนามในสัญญาภายในระยะเวลาการยื่นราคา 4.2 กรณีราคาของผู้ยื่นข้อเสนอรายที่เป็นผู้ชนะ การจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ที่ได้รับการคัดเลือก ได้เสนอราคาตามแบบรูปรายการงานก่อสร้าง ซึ่งเสนอราคาสูงกว่าราคากลางที่จัดทำใหม่ โดยถูกต้องและสูงกว่าวงเงินที่จะจ้าง ให้คณะกรรมการที่มีหน้าที่พิจารณาผลต่อรองราคา หากต่อรองราคาแล้วปรากฏว่าผู้ยื่นข้อเสนอยอมลดราคาต่ำกว่า หรือเท่ากับราคากลางที่จัดทำใหม่โดยถูกต้อง และต่ำกว่าวงเงินที่จะจ้างให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการปรับลดราคาและแจ้งให้ผู้ยื่นข้อเสนอมาลงนามในสัญญาภายในระยะเวลาการยื่นราคา แต่ถ้าผู้ยื่นข้อเสนอไม่ยอมลดราคาหรือลดราคา แต่ราคาที่เสนอยังสูงกว่าวงเงินที่จะจ้าง ให้หน่วยงานของรัฐยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนั้น ข้อ 2 ตามหนังสือนี้กำหนดให้แนวทางการปฏิบัตินี้ให้มีผลใช้บังคับกับงานจ้างก่อสร้างที่หน่วยงานของรัฐประกาศผลผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ที่ได้รับการคัดเลือกแล้ว แต่ยังมิได้ลงนามในสัญญานะคะ สรุปประเด็นหลักของหนังสือฉบับนี้ก็คือ การปรับลดราคาในแบบแสดงรายการปริมาณงานและราคา จากเดิมตามว452 มีการให้หน่วยงานเลือกปรับลดราคา 2 แนวทาง คือ 1. ปรับลดราคาทุกรายการตามอัตราร้อยละ ที่ผู้ยื่นข้อเสนอได้เสนอราคาลดลง หรือแนวทางที่ 2 คือ ปรับลดตามความเหมาะสมนั้น ในหนังสือว232 นี้จะเหลือแค่วิธีเดียว คือปรับลดราคาทุกรายการตามอัตราร้อยละโดยเจ้าหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการ ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมของหนังสือฉบับเต็มใน QR Code นี้นะคะ หรือหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดสมุทรปราการ และติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ตามช่องทางต่างๆ นี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ